ท่านผู้กำกับนะฮะ ผู้กำกับการสถานี สถานีตำรวจภูธรบ้านไผ่นะฮะเนี่ยหรือว่าผู้กำกับสภ.บ้านไผ่มากราบลาหลวงตาบุญชื่นนะฮะแล้วก็เจ้าที่หน่วยกู้ภัย พุทธยานสมาคมนะฮะของอำเภอบ้านไผ่ จังหวัดขอนแก่นนะฮะก็กราบลาหลวงตาบุญชื่นเป็นบางส่วนนะฮะแต่บางส่วนก็ยังคงติดตามไปนะครับ คือภาพบรรยากาศสดๆผ่านทาง เฟซบุ๊กไลฟ์นะครับของเพจทั่วไทยนิวนะฮะ ดูฟรีไม่มีโฆษณาดูทั่วไทยนิวนะฮะและนี่คือภาพบรรยากาศสดๆฮะ เราอยู่กันที่บริเวณโรงเรียน นาโพพิทยาสรรค์ขณะนี้นะครับหลวงตาบุญชื่นกำลังจะเริ่มออกจาริกธุดงค์ต่อแล้วนะฮะ สิบสองนาฬิกาสี่สิบเอ็ดนาทีอันนี้ก็เป็นคณะผู้บริหารนะฮะผู้อำนวยการและก็ครูของโรงเรียนนะครับ เปิดเลยเปิดม่านเลยเปิดเลยเปิดเลยอ่ะเปิดเลย อ่าเปิดกองไว้เลยเปิดกองไว้นั่นน่ะอ่ะนิมนต์อ้อมรถ เวะเดี๋ยวได้ออกนี่ นมนมพี่เวะนมอ่ะกู้ภัยเอานมให้เด็กหน่อยเร็ว นมให้เด็กหน่อยกู้ภัยนม
อาสาขอนมหน่อยครับในรถตู้
กำลังกำลังไปแล้วรถตู้อยู่นอก อ๋อจะกราบลาอ้าว อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวขวางทาง
ไปส่งอยู่ครับส่งนู่นครับ
อ่ะ ท่านผู้กำกับนะฮะ ผู้กำกับการสถานี สถานีตำรวจภูธรบ้านไผ่นะฮะเนี่ยหรือว่าผู้กำกับสภ.บ้านไผ่มากราบลาหลวงตาบุญชื่นนะฮะแล้วก็เจ้าที่หน่วยกู้ภัย พุทธยานสมาคมนะฮะของอำเภอบ้านไผ่ จังหวัดขอนแก่นนะฮะก็กราบลาหลวงตาบุญชื่นเป็นบางส่วนนะฮะแต่บางส่วนก็ยังคงติดตามไปนะครับ คือภาพบรรยากาศสดๆผ่านทาง เฟซบุ๊กไลฟ์นะครับของเพจทั่วไทยนิวนะฮะ ดูฟรีไม่มีโฆษณาดูทั่วไทยนิวนะฮะและนี่คือภาพบรรยากาศสดๆฮะ เราอยู่กันที่บริเวณโรงเรียน นาโพพิทยาสรรนะฮะ โชคดีทุกคนนะครับโชคดีทุกคนนะฮะโชคดีพี่ท็อปเดี๋ยวโทรหากันพี่ ขอบคุณมากนะฮะคุณท็อปนะฮะเนี่ยพุทธยานหนึ่งสี่ก็นำทีมอาสาสมัครฮะน้องๆมา เป็นลูกศิษย์ลูกหานะครับ นี่ขณะนี้เนี่ยหลวงตาบุญชื่นท่านเดินธุดงค์นะครับ ออกจากรั้วโรงเรียนนาโพพิทยาสรรแล้วนะฮะ แหมต้องบอกว่าพี่น้องประชาชนนี่นะครับ เยอะแยะมากเลยนะฮะนั่งรอกันตลอดทาง โอ้โหนั่งกันตลอดแถว เมื่อสักครู่นี้ท่าน พักชั่วคราวนะครับเพื่อให้คณะติดตามลูกศิษย์ลูกหาเนี่ยรวมถึง หน่วยกู้ภัยได้ทานข้าวเที่ยงกันที่นี่นะฮะบริเวณของ โรงเรียนนาโพพิทยาสรรฮะอำเภอกุดรังจังหวัดมหาสารคาม นะครับแต่ว่า ก็มีผู้สื่อข่าวนะครับของ สถานีทีวีช่องหนึ่งนะฮะมาสัมภาษณ์นะครับถึง ที่มาที่ไปของการเดินจาริกธุดงค์นะครับ ก็เลยใช้เวลา พอสมควรนะฮะทำให้การออกจาริกธุดงค์เนี่ยนะครับช้ากว่าเดิมประมาณสิบห้าทีนะครับก็ มาตอนนี้ท่านออกจาริกธุดงค์แล้วนะฮะ บางคนก็บอกโอ้หลวงตาฉันเพลนานจังไม่ใช่นะฮะท่านฉันมื้อเดียวนะครับแต่ว่าเมื่อสักครู่นี้มีองค์การทหารผ่านศึกมากราบนมัสการ แล้วก็ทางผู้อำนวยการโรงเรียนคณะครูของโรงเรียน นาโพพิทยาสรรเนี่ยนะครับมากราบไหว้ขอพรด้วยนะฮะ แหมนี่นะฮะ ภาพบรรยากาศนะฮะโอ้โหต้องบอกว่าความศรัทธาของคนนี่ เยอะแยะมากมายจริงๆนะฮะตลอดแถวตลอดแนวนะครับเดี๋ยวให้ดูนะผมเดินนำหน้ามาก่อนดีกว่า นะครับ โอ้โห เยอะมาก จอดรถกันตลอดทางนะฮะตลอดแถวเลย โอ้โหยาวเป็นกิโลเลยฮะนี่ มองไปนี่ โอ้โห เอานี่ยังไงเนี่ยมาช่วยกันเก็บของหรือมานั่งกันเฉยๆเนี่ย
เก็บของค่ะ
ช่วยทำอะไรบ้างไหนแนะนำตัวหน่อยแจกของ
แจกของค่ะสวัสดีค่ะ
อ๋อแจกนมนี่คนสวยนี่เป็นไงทำอะไร
เก็บนมค่ะเก็บนมค่ะ
เก็บนมอันนี้หน้าคุ้นๆเหมือนเคยเจอกันแล้วปีที่แล้วก็มา อันนี้อยู่อ่าจังหวัดขอนแก่นเนาะ
ขอนแก่นค่ะ
อ่าคุณ
ต๊อกค่ะต๊อก
ตอสอ่าคุณตอสนะเป็นอ่าแฟนของคุณต้นนะ
เดินอยู่นะคะ
อ่าคุณต้นนี่เดินอยู่เดี๋ยวบอกให้คุณต้นเนี่ยเดินสักสิบโลนะวันนี้ นี่ฮะมาแล้ว โอ้โหหุ่นนี่หุ่นเดียวกับผมเลยนะคุณต้นเนี่ยฮะคุณต้นครับคุณต้นโอ้แนะนำตัวหน่อย โอ้เดินให้ผอมเลยวันนี้อ้าวไปจัดไป ครับ
บอกให้หาที่ที่ที่สุดครับไปไม่ถึงดวงดาว
ครับผมรับรับทราบครับอ่ะเดี๋ยวไปเลยครับ
พี่นั่งท้ายนั่งลงครับถ่ายรูปนั่งลงครับ
ไม่ไม่ไม่ตะโกนข้ามตรงนี้นะครับไม่ตะโกนข้าม
นั่งลงครับนั่งลงครับนั่งลงนั่งลงนั่งลงครับ
สองหนึ่งแปดสองหนึ่งแปดฝากเอาอาสาเนี่ยไปช่วยสแกนหลังคนหนึ่งเขาจะได้เป็น
ส่งส่งไปแล้วครับ
เนี่ยฝากไปเนี่ยไปดูไปดูสอนทางทีมนี้จะได้เป็น เปิดห่างเลยครับเปิดห่างไม่ต้องบีบครับไม่ต้องบีบ
หลวงตาจะล้มนะครับหลวงตาจะล้มนะครับ
เด็กคนแก่คนชราด้วยให้ได้เลยครับให้น้ำให้น้ำได้เลยครับ ตรงนี้ไม่ต้องอยู่กันเยอะออกห่างเลยครับตรงนี้ไม่ต้องอยู่กันเยอะนะครับอาสา เสียต้นเสียต้นเสียต้น ฝากประสานตรงนี้ไม่ต้องอยู่กันเยอะอยู่หน้าเลย ครับ
นั่งลงคุณโยม
ฝากประสานเรื่องรถนำนะครับรถนำออกห่างเลยฮะประมาณร้อยเมตรสองร้อยเมตรออกไปเลยครับ
บอกรถนำข้างหน้าออกไปห่างเลยก็ได้
รถแจกน้ำเนี่ยอยู่หลังเลยครับรถแจกน้ำเนี่ยนะพอน้ำมันหก
เข้ามาไปข้างหน้าเลย ไปข้างหน้าไปข้างหน้าไปให้ระยะไกลๆ
ไปนั่งรอเลยครับพาลูกไปนั่งรอเลย ผ้าถวายใช่ไหมครับ
ถวายหลวงตาแล้วสามารถ ยกขึ้นมารถหกล้อด้านหลังได้เลยนะคะมีเจ้าหน้าที่คอยดูแล
คุณผู้ชายอาตัดหน้าแต่เราจะตัดจะตัด ดูมาดูมั่งดูมั่ง
ยกน้ำขึ้นเลยค่ะยกน้ำขึ้น
เฮ้ยก็ตัดมาทางนี้
ด้านหน้ายกน้ำขึ้นรอเลยค่ะ ยกน้ำขึ้นถวายเลยนะคะ
อย่าตัดหน้าพระนะครับอย่าตัดหน้าพระพระเตะนะครับ
ประชาสัมพันธ์
ให้ให้บอกงี้เลยไหม
ยกเลย น้ำจะไปเป็นสิริมงคลได้นะคะน้ำในแพ็คจะไปเป็นสิริมงคลได้นะคะ แจกน้ำไปเป็นสิริมงคลได้นะคะน้ำในแพ็คแจกได้เลยขวดสองขวดนะคะ ยกน้ำรอเลยค่ะยกน้ำรอเลยแพ็คเดียวยกขึ้นเลยค่ะยกขึ้นถวายนะคะ ประชาสัมพันธ์นะคะน้ำที่ถวายหลวงตาแล้วสามารถ ยก ขึ้นจากรถหกล้อด้านหลังได้เลยนะคะมีเจ้าหน้าที่ดูแลอยู่ค่ะ ยกน้ำขึ้นเลยค่ะ ด้านหน้ายกน้ำไปรอเลยนะคะยกน้ำยกนมไปรอเลยนะคะ ประชาสัมพันธ์นะคะน้ำที่ถวายหลวงตาแล้วสามารถยก ขึ้นรถหกล้อด้านหลังได้เลยนะคะมีเจ้าหน้าที่ดูแลอยู่ค่ะ
ยืนได้เลยนะคะถ้าว่าเสร็จแล้วยืนเลยค่ะมันจะได้ไม่ช้านะ อันนี้ถวาย พวงมาลัยเก็บไว้บ้านเลยค่ะพี่น้ำเก็บไว้ขวดสองขวดว่าเป็นสิริมงคลได้เลยนะคะพวงมาลัยเก็บไว้บ้านได้เลยค่ะ เก็บไว้ขวดสองขวด
ประชาสัมพันธ์นะคะน้ำที่ถวายหลวงตาแล้วสามารถยก ขึ้นรถหกล้อด้านหลังได้เลยนะคะ
เก็บไว้ขวดเลย
ประชาสัมพันธ์นะคะน้ำที่ถวายหลวงตาแล้วสามารถ ยกขึ้นท้ายรถกระบะและรถหกล้อด้านหลังได้เลยนะคะ
เสร็จแล้วยืนได้เลยนะคะเสร็จแล้วยืนขึ้นได้เลยค่ะ ขวดว่าเป็นสิริมงคลได้เลยนะคะน้ำเดี๋ยวข้างหลังจะมาเก็บนะคะ น้ำเก็บไว้ขวดสองขวดว่าเป็นสิริมงคลได้เลยนะคะเดี๋ยวรถข้างหลังจะมาเก็บนะคะ
ประชาสัมพันธ์นะคะน้ำที่ถวายหลวงตาแล้วสามารถยกขึ้นท้ายรถกระบะและรถหกล้อด้านหลังได้เลยนะคะ
น้ำเก็บไว้ขวดสองขวดว่าเป็นสิริมงคลได้เลยนะคะ ยกเองได้ยกเลยนะคะรถข้างหลังจะมารับเอานะคะ ไหว้เสร็จแล้วลุกได้เลยนะคะไหว้เสร็จแล้วลุกได้เลย ไหว้เสร็จแล้วลุกได้เลยนะคะไหว้เสร็จ
น้ำที่ถวายหลวงตาเสร็จแล้วสามารถยกขึ้นท้ายรถกระบะและรถหกล้อด้านหลังได้เลยนะคะสามารถเดินไปหาที่สามารถเดินไปที่รถได้เลยค่ะ
โอ้ยเป็นหวัด ยกน้ำขึ้นเลยค่ะด้านหน้ายกน้ำไม่รอเลยนะคะ ยกน้ำขึ้นเลยค่ะยกน้ำขึ้นสูงๆนะคะ น้ำแกะไปเป็นสิริมงคลได้นะคะน้ำในแพ็คแกะได้เลย ยกน้ำขึ้นค่ะยกน้ำขึ้นถวายนะคะยกน้ำเลยยกน้ำรอเลยนะคะ เอาตะวีเอาตะวีสองกระเป๋าสามกระเป๋าเลยทีนี้
น้ำที่ถวายหลวงตาเสร็จแล้วสามารถยกขึ้นท้ายรถกระบะและรถหกล้อ
แกะน้ำไปเป็นสิริมงคลได้นะคะน้ำในแพ็คแกะได้เลยนะคะ ปะโถ ไว้หลังเลยไว้หลังเลยโยนไว้หลังเลย ผลไม้เอาวางไว้ตรงเบาะ อ่าใช่จะได้แยกเวลาเวลาเจอคนท้องแล้วมันฉุกละหุกมันอาหารไม่ค่อยเจอ
น้ำที่ถวายหลวงตาเสร็จแล้วสามารถยกขึ้นใส่รถกระบะด้านหลังและรถหกล้อด้านหลังได้เลยนะคะเดินถือไปหาที่รถได้เลยค่ะ น้ำที่ถวายหลวงตาเสร็จแล้วสามารถยกขึ้นใส่รถกระบะด้านหลังและรถหกล้อด้านหลังได้เลยนะคะ
เดี๋ยวรถด้านหลังจะมาเก็บนะคะนะอะไรเก็บไว้เลยพี่ อันนี้มาได้ก่อนนะคะ จะเอาไปจากเป็นแพ็คก็ได้เลยนะคะ ไหว้เสร็จแล้วยืนได้เลยนะคะไหว้เสร็จแล้วยืนได้เลย แกไว้ขวดสองขวดว่าเป็นสิริมงคลได้เลย
ประชาสัมพันธ์นะคะน้ำที่ถวายหลวงตาเสร็จแล้วสามารถยกใส่รถกระบะด้านหลังและรถหกล้อด้านหลังได้เลยนะคะ
น้ำเก็บไว้ขวดสองขวด มันผ่านมาแล้วไม่เป็นไรค่ะมันผ่านมาแล้ว
ผ่านแล้วก็ไม่ต้องวิ่งไปแจก
คนได้เลยนะคะ น้ำแก้วไว้ขวดสองขวดก็เป็นสิริมงคลได้นะคะไหว้เสร็จแล้วยืนได้เลยนะคะไหว้เสร็จแล้วยืนได้เลย น้ำแก้วไว้ขวดสองขวดก็เป็นสิริมงคลได้เลย อันนี้ สามคนเลย ไหว้เสร็จแล้วยืนได้เลยนะคะ
เก็บตกค่ะ
ประชาสัมพันธ์นะคะน้ำที่ถวายหลวงตาเสร็จแล้วสามารถยกใส่รถกระบะด้านหลังและรถหกล้อด้านหลังได้เลยนะคะ
น้ำแก้วไว้ขวดสองขวดหรือจะแก้วไว้แพ็คสองแพ็คได้เลยนะคะ เอาละคะระวังนะคะ น้ำแก้วไว้ขวดสองขวด
รับรูปแบบใหม่อะคะ
น้ำแก้วไว้ขวดสองขวดได้เลยนะคะไหว้เสร็จแล้วยืนเลยค่ะ
เอานมให้คนแก่ด้วย คนแก่นั่งรถวีลแชร์ ผลไม้กล้วยเมื่อกี้เนี่ยให้เข้าไปเลย อ่า
อันนี้ไว้ให้คนท้องนะคะ
นั่นน่ะนะให้เข้าไปเลยคนแก่ให้กล้วยไปเลย อ่ามาไว้หน้านี่ก็ได้ ค่ะ จ้ะจ้ะเอา
ประชาสัมพันธ์นะคะ น้ำที่ถวายหลวงตาเสร็จแล้วสามารถยกใส่รถกระบะด้านหลังและรถหกล้อด้านหลังได้เลยนะคะ
จะแก้ไว้หรือจะยกไปแพ็คกลับบ้านก็ได้นะคะน้ำ ไหว้เสร็จแล้วยืนได้เลยนะคะน้ำแก้วไว้ขวดสองขวดก็เป็นสิริมงคลได้เลยนะคะ เก็บไว้กับ น้ำข้าวสารถวาย น้ำยกหกล้อข้างหลังเลยนะคะถ้ายกได้ยกช่วยกันเลยนะคะ ยกหกล้อข้างหลังนะดอกไม้เก็บไว้กับตัวเองนะคะ พวงมาลัยเก็บไว้บูชาเลยนะคะ